อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์หนึ่ง ลำดับที่ สามสิบสี่ คลิป EP สามสิบสี่ พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ อนาปติวาระ อนาปติวาร ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ สองร้อยยี่สิบสอง หนึ่ง ภิกษุผู้สำคัญว่าได้บรรลุ สอง ภิกษุผู้ไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวด สาม ภิกษุวิกลจริต สี่ ภิกษุผู้มีจิตฟุ้งซ่าน ห้า ภิกษุกระสับกระส่าย เพราะเวทนา หก ภิกษุเป็นผู้ต้นบัญญัติ ปาราชิกสิกขาบทที่สี่ คาถารวมวินีตวัตถุ คาถารวมวินีตวัตถุ เรื่องที่ทรงวินิจฉัยแล้ว เรื่องภิกษุสำคัญว่าได้บรรลุหนึ่งเรื่อง เรื่องเที่ยวบิณฑบาตหนึ่งเรื่อง เรื่องอริยบท เรื่องอริยบทสี่เรื่อง เรื่องธรรมที่ในที่ลับหนึ่งเรื่อง เรื่องภิกษุผู้ได้รับการบำรุงหนึ่งเรื่อง เรื่องความเพียรหนึ่งเรื่อง เรื่องความร้อนใจหนึ่งเรื่อง เรื่องปรารภความเพียรหนึ่งเรื่อง เรื่องอดกลั้นเวทนาสองเรื่อง เรื่องพยากรณ์มรรคผลสามเรื่อง เรื่องห้ามกามหนึ่งเรื่อง เรื่องหลีกไปหนึ่งเรื่อง เรื่องมังสัปเปสิเปรตหนึ่งเรื่อง เรื่องนิชวีเปรต เรื่องนิชวิเปรตเพศชายหนึ่งเรื่อง เรื่องสติ เรื่องสติโรมเปรตเพศชายหนึ่งเรื่อง เรื่องสุจิโรมเปรตเพศชายหนึ่งเรื่อง เรื่องสูสุจะเปรตเพศชายหนึ่งเรื่อง เรื่องเปรตกินคูถเพศชายหนึ่งเรื่อง เรื่องมังคุทิริเปรตหญิงหนึ่งเรื่อง เรื่องกพันธเปรตหนึ่งเรื่อง เรื่องนักบวชทำกรรมชั่วในศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะห้าเรื่อง เรื่องเปรตมีรูปเป็นภิกษุหนึ่งเรื่อง เรื่องเปรตมีรูปเป็นสิกขมนาหนึ่งเรื่อง เรื่องเปรตมีรูปเป็นสามเณรีหนึ่งเรื่อง เรื่องการสู้รบในกรุงราชคฤห์ หนึ่งเรื่อง เรื่องพระอรหันต์โสภิตระลึกชาติได้ ห้าร้อยกัปหนึ่งเรื่อง เรื่องอยู่ป่าหนึ่งเรื่อง เรื่องพระอุปัชฌาย์สองเรื่อง เรื่องละสังโยชน์หนึ่งเรื่อง เรื่องภิกษุผู้อยู่ในวิหารหนึ่งเรื่อง เรื่องทำไม่ยากหนึ่งเรื่อง เรื่องไม่กลัวความตายหนึ่งเรื่อง เรื่อง ความประกอบ ถูกต้องหนึ่งเรื่อง เรื่องประกอบความเพียรหนึ่งเรื่อง เรื่องพราหมณ์ห้าเรื่อง เรื่องอยู่ครองเรือนหนึ่งเรื่อง เรื่องความยินดีหนึ่งเรื่อง เรื่องอัฐิกะ สังคลิกเปรตหนึ่งเรื่อง เรื่องมังสบิณฑบาตเปรตหนึ่งเรื่อง เรื่องอโหสิกรรมเปรตเพศชายหนึ่งเรื่อง เรื่อง อุสุโลมเปรตเพศชายหนึ่งเรื่อง เรื่องกุมภัณฑะเปรตหนึ่งเรื่อง เรื่องเปรตจมหลุมคูถเพศชายหนึ่งเรื่อง เรื่องวินิ เรื่องนิจฉวิเปรตหนึ่งเพศหญิงหนึ่งเรื่อง เรื่องอนิรินิ เรื่องโอกิรินีเปรตเพศหญิงหนึ่งเรื่อง เรื่องเปรตมีรูปเป็นภิกษุณีหนึ่งเรื่อง เรื่องเปรตมีรูปเป็นสามเณรหนึ่งเรื่อง เรื่องแม่น้ำตะโปธาหนึ่งเรื่อง เรื่องยินดี เรื่องได้ยินเสียงช้างลงน้ำ หนึ่งเรื่อง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ วิ วินีตวัตถุ เรื่องภิกษุสำคัญว่าได้บรรลุหนึ่งเรื่อง สองร้อยยี่สิบสาม สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่ง ประกาศว่าได้อรหันตผล เพราะสำคัญว่าได้บรรลุ ท่านเกิดความกังวลใจว่าพระ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติ เพราะสำคัญได้ ว่าบรรลุ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องอยู่ป่าหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งปรารถนาว่า ประชาชนจักยกยอเรา อย่างนี้ จึงอยู่ป่าประชาชนก็ยกยอท่าน ท่านเกิดความกังวลใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก อันหนึ่งภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่ พึงอยู่ป่าด้วยปรารถนาว่าจะได้รับคำยกย่อง ภิกษุใดอยู่ป่าด้วยการปรารถนาอย่างนั้น ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องที่สอง เรื่องเที่ยวบิณฑบาต หนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งปรารถนาว่าประชาชนจักยกย่องเราอย่างนี้จึงเที่ยวบิณฑบาตประชาชนก็ยกย่องท่าน ท่านเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก อันหนึ่งภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงเที่ยวบิณฑบาตด้วยปรารถนาว่าที่ จะได้รับคำยกย่องยกยอ ภิกษุใดเที่ยวบิณฑบาตด้วยปรารถนาอย่างนั้น ภิกษุต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องที่สาม ภิกษุพระอุปัชฌาย์สองเรื่อง สมัยนั้นภิกษุหนึ่งบอกภิกษุหนึ่งอีกรูปว่า พวกภิกษุ ลัทธิวิหาร ลัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์ของพวกเราล้วนเป็นพระอรหันต์ ท่านเกิดความกังวลใจ เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่าภิกษุเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้ามีความประสงค์จะกล่าวอวดพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ต้องอาบัติทุลใจ เรื่องที่สี่ สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งบอกภิกษุอีกรูปหนึ่งว่า พวกภิกษุ อันเตวาสิ ของพระอุปัชฌาย์ของพวกเราล้วนมีฤทธิ์อานุภาพมาก ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่าภิกษุเธอคิดอย่างไร ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะกล่าวอวดพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ต้องอาบัติทุลใจ เรื่องที่ห้า เรื่องอริยบทสี่เรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งปรารถนาว่าประชาชนจักยกย่องเรา นี้จึงเดินจงกรม ประชาชนก็ยกย่องท่าน ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก อนึ่งภิกษุทั้งหลายไม่พึงเดินจงกรมด้วยปรารถนาอย่างนั้น ภิกษุใดเดินจงกรมด้วยปรารถนาอย่างนั้น ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องที่หก สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งปรารถนาว่าประชาชนจักยกย่องเรานี้จึงยืน ประชาชนก็ยกย่อง ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอ ไม่ต้องอาบัติปาราชิก อนึ่งภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงยืนด้วยปรารถนาอย่างนั้น ภิกษุใด ยืน ด้วยปรารถนาอย่างนั้น ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องที่เจ็ด สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งปราปรารถนาว่า ประชาชนจะย่องย่องเรานี้จึงนั่ง ประชาชนก็ยกยอท่าน ท่านจึงเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก อนึ่งภิกษุทั้งหลายไม่พึงนั่งด้วยปรารถนา นั้นอย่างนั้น ภิกษุใดนั่งด้วยปรารถนาอย่างนั้น ภิกษุนั้น ต้อง อาบัติทุกกฎ เรื่องที่แปด สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งปรารถนาว่าประชาชนจักยกย่องอย่างนี้จึงนอน ประชาชนก็ยกย่อง ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก อนึ่งภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงนอนด้วยปรารถนาอย่างนั้น ภิกษุใดนอนด้วยปรารถนาอย่างนั้น ภิกษุนั้น ต้อง อาบัติทุกกฎ เรื่องที่เก้า เรื่องละสังโยชน์หนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม แก่ภิกษุอีกรูปหนึ่ง แม้ภิกษุรูปนั้นก็กล่าวอวดว่า แม้กระผมก็ละสังโยชน์ได้ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิก เรื่องที่สิบ เรื่องธรรมในที่ลับ สองเรื่อง สองร้อยยี่สิบสี่ สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในที่สงัด กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ภิกษุผู้รู้ความคิดของผู้อื่น รูปหนึ่งตักเตือนท่านว่า ท่านอย่ากล่าวอย่างนั้น เพราะท่านไม่มีธรรมเช่นนั้น ภิกษุรูปนั้นเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้ผู้ภาพให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องที่สิบเอ็ด สมัยนั้นภิกษุอีกรูปหนึ่งอยู่ในที่สงัด อวด <coughs> กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม เทพ เทพพยดาตักเตือนท่านว่า พระคุณเจ้า พระคุณเจ้าอย่ากล่าวอย่างนั้น เพราะพระคุณเจ้าไม่มีธรรมอย่างนั้น ภิกษุรูปนั้นเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องที่สิบสอง อันหนึ่งสังโยชน์กิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ไว้กับทุกข์มีสิบอย่าง นั้นคือ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นของตน สอง วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย สาม ศีลัพพตปรามาส ความถือมั่นในพรต สี่ กามราคะ ความจิต ความติดใจในกามคุณ ห้า ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ หก รูปราคะ ความติดใจในรูปธรรม เจ็ด อรูปะ อรูปราคะ ความคิดใจในอรูปธรรม แปด มานะ ความถือตัวตนว่าเป็นนั่นเป็นนี่ เก้า อุทธัจจะ อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน สิบ อวิชชา ความไม่รู้จริง จบสังโยชน์ ปาราชิกสิกขาบทที่สี่ วินิตวัตถุ เรื่องภิกษุผู้อยู่ใน วิหารหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งบอก อุบาสกรูปหนึ่งว่า อุบาสก ภิกษุรูปหนึ่งที่อยู่ในวิหาร ของท่าน เป็นพระอรหันต์ และตัวท่านก็อยู่ในวิหารของอุบาสกนั้น ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุ เธอคิดอย่างไร ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะกล่าวอวด พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ต้อง อาบัติทุลใจ เรื่องที่สิบสาม เรื่องภิกษุผู้ได้รับการบำรุงหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งบอกอุบาสิกาคนหนึ่งว่า อุบาสก ภิกษุรูปที่ท่านบำรุงด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัช บริขารนั้นเป็นพระอรหันต์ และอุบาสกก็บำรุงภิกษุนั้นด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ภิกษุนั้นเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูล ให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุ เธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้ามีความประสงค์จะกล่าวอวดพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ต้องอาบัติทุลใจ เรื่องที่สิบห้า เรื่อง ทำไม่ยากหนึ่งเรื่อง สองร้อยยี่สิบห้า สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ ภิกษุทั้งหลายถามท่านว่าท่านมี อุตริมนุสธรรมอยู่หรือ ท่านตอบว่าการบรรลุอรหันตผลทำได้ไม่ยาก ท่านเกิดความกังวลใจว่า เฉพาะพระอริยวก เฉพาะพระอริยสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นที่ควรกล่าวอย่างนั้น แต่เราไม่ได้เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่าภิกษุ เธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวดพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุ เธอไม่มีความประสงค์ที่จะกล่าวอวด ไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่สิบห้ อนึ่ง ท่านมีความเห็นว่า พระอริยบุคคลเท่านั้นจึงจะชื่อว่าเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องความเพียรหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ ภิกษุทั้งหลายถามท่านว่า ท่านมีอุตริมนุสธรรมหรือ ท่านตอบว่า ท่านทั้งหลาย ท่านเป็นผู้บำเพ็ญเพียรแล้ว สามารถจะมีธรรมได้ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่มีความประสงค์จะอวด ไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่สิบหก เรื่องไม่กลัวความตายหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ ภิกษุทั้งหลายกล่าวกับท่านว่า ท่านอย่ากลัวเลย ท่านตอบว่า ท่านตอบว่า ท่านทั้งหลายกะผมไม่กลัวตาย ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่าภิกษุ เธอไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวด ไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่สิบเจ็ด เรื่องความร้อนใจ หนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ ภิกษุทั้งหลายกล่าวกับท่านว่า ท่านอย่ากลัวเลย ท่านตอบว่า ท่านทั้งหลาย ผู้มีความร้อนใจจะต้องกลัวแน่ ท่านเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุ เธอไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวด ไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่สิบแปด เรื่องความประกอบถูกต้องหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ ภิกษุทั้งหลายถามท่านว่า ท่านมีอุตริมนุสธรรมหรือ ท่านตอบว่า ท่านทั้งหลาย ผู้ประกอบ ผู้ประกอบความถูกต้อง สามารถจะมีธรรมได้ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ เธอไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวด ไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่สิบเก้า เรื่องปรารถนาความเพียรหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ ภิกษุทั้งหลายถามท่านว่า ท่านมีอุตริมนุสธรรมหรือ ท่านตอบว่าท่านทั้งหลาย ผู้ปรารภความเพียรแล้วสามารถจะมีธรรมได้ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวด ไม่ต้องอาบัติปาราชิก ไม่ เรื่องที่ยี่สิบ เรื่องประกอบความเพียรหนึ่งเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ ภิกษุทั้งหลายถามท่านว่า ท่านมีอุตริมนุสธรรมหรือ ท่านตอบว่า ท่านทั้งหลาย ผู้ประกอบความเพียรแล้วสามารถจะมีธรรมได้ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวด ไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ยี่สิบเอ็ด เรื่องอดกลั้นเวทนาสองเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ ภิกษุทั้งหลาย ถามท่านว่า ท่านยังสบายดีหรือ ยังพอเป็นอยู่ได้หรือ ท่านตอบว่าคนทั่วไปไม่สามารถอดกลั้นได้ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุ เธอไม่มีความประสงค์จะกล่าวอวด ไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่ยี่สิบสอง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ ภิกษุทั้งหลายถามท่านว่าท่านยังสบายดี หรือยังพอเป็นอยู่ได้หรือ ท่านตอบว่าปุถุชนไม่สามารถอดกลั้นได้ ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุ เธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์จะอวด จะกล่าวอวด พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุ เธอไม่ต้องปะอาบัติปาราชิก แต่ต้องอาบัติทุลใจ เรื่องที่ยี่สิบสาม เรื่องพราหมณ์ ห้าเรื่อง สองร้อยยี่สิบหก สมัยนั้นพราหมณ์คนหนึ่งนิมนต์ภิกษุทั้งหลาย มากล่าวว่านิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายมาเถิดเจ้าข้า ภิกษุเหล่านั้นเกิดความกังวลใจว่าพวกเราไม่ใช่พระอรหันต์ แต่พราหมณ์นี้เรียกเราว่าพระอรหันต์ พวกเราพึงปฏิบัติอย่างไรดี จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอไม่ต้องอาบัติ เพราะเขาเรียกด้วยความเลื่อมใส เรื่องที่ยี่สิบสี่ สมัยนั้นพราหมณ์คนหนึ่งนิมนต์ภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่านิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายนั่งเถิดเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายเกิดความกังวลใจว่าพวกเราไม่ใช่พระอรหันต์ แต่พราหมณ์เรียกพวกเราว่าพระอรหันต์ พวกเราพึงปฏิบัติอย่างไรดี จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอไม่ต้องอาบัติ เพราะเขาเรียกด้วยความเลื่อมใส เรื่องที่ยี่สิบห้า สมัยนั้นพราหมณ์คนหนึ่งนิมนต์ภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่า นิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายฉันเถิดเจ้าค่ะ ภิกษุเหล่านั้นเกิดความกังวลใจว่าเราไม่ใช่พระอรหันต์ แต่พราหมณ์เรียกเราว่าพระอรหันต์ พวกเราพึงปฏิบัติอย่างไรดี จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอไม่ต้องอาบัติ เพราะเขาเรียกด้วยความเลื่อมใส เรื่องที่ยี่สิบหก สมัยนั้นพราหมณ์คนหนึ่งนิมนต์ภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่า นิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายฉันให้อิ่มหนำเถิดเจ้าค่ะ ภิกษุเหล่านั้นเกิดความกังวลใจว่าพวกเราไม่ใช่พระอรหันต์แต่มีพราหมณ์เรียกเราว่าพระอรหันต์พวกเราพึงปฏิบัติตนอย่างไรดี จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอไม่ต้องอาบัติ พวกเขาเรียกด้วยความเลื่อมใส เรื่องที่ยี่สิบเจ็ด สมัยนั้นพราหมณ์คนหนึ่งนิมนต์ภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่านิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายกลับเถิดเจ้าข้า ภิกษุเหล่านั้นเกิดความกังวลใจว่าพวกเรามิใช่พระอรหันต์ แต่พราหมณ์เรียกพวกเราว่าพระอรหันต์ พวกเราพึงปฏิบัติตนอย่างไรดี จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอไม่ต้องอาบัติ เพราะเขาเรียกด้วยความเลื่อมใส <coughs> จบ อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์หนึ่ง ลำดับที่ สามสิบสี่ คลิป EP สามสิบสี่